คินดะอิจิยอดนักสืบ ตอนที่หก เจดีย์สามเศียร สี่สิบหก ความทรงจำในวัยเด็ก ในที่สุดฉันก็มาถึงยอดเขาทาโซกาเระ มองไปเห็นเจดีย์สามเศียรอยู่ไกลโพ้น ความรู้สึกในตอนนั้นเป็นไปตามที่ได้เล่าไปในตอนต้น เมื่อมองจากที่ไกลเห็นเจดีย์ต้องคำสาปตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางป่าสีเทาอ่อน ดูหนาวเย็นยะเยือก จิตใจฉันสับสนประหนึ่งเรือลำน้อย ถูกลมพายุพัดกระหน่ำ ฉันเคยมาเจดีย์นั้นแล้วในอดีต จำได้รางเลือนว่าฉันมากับแม่และชายชราคนหนึ่ง ซึ่งไม่รู้จักแม้แต่ชื่อ เมื่อพายุในใจฉันหยุดพัด แล้วแรงจูบและแรงกอดรัดจากเขา เราก็นั่งลงบนหญ้าแห้งในที่ปลอดสายตาคน แล้วเมื่อมองเจดีย์สามเศียร ราวกับจิตใจล่องลอยไปที่อื่น โอโทเนะ เวลาผ่านไปครู่ใหญ่ เขาก็กระซิบข้างหูฉัน นึกออกหรือยัง เธอเคยมาที่นี่แล้วใช่ไหม ค่ะ มาเมื่อไร ตอนอายุห้าหกขวบมั้งคะ มากับใคร มากับแม่ แล้วก็คุณตาคนหนึ่ง แต่ฉันไม่รู้ว่าเป็นใคร คุณทวดเกนโซใช่ไหม อาจจะใช่ก็ได้ แต่รู้สึกว่าแม่จะกลัวคุณตาคนนี้มาก ก็น่าอยู่หรอก เขาเป็นผู้ร้ายฆ่าคนตายนี่ แถมยังอยู่ในระหว่างหลบหนีคดีอีก แล้วเธอนึกอะไรเกี่ยวกับเจดีย์นี้ได้อีกไหม ค่ะ มีเรื่องแปลกอยู่เรื่องหนึ่ง เรื่องแปลกอะไรหรือ เออ เรื่องตอนนั้น แม้กระทั่งเดี๋ยวนี้ เวลาหลับตาลง ฉันก็ยังจำได้ติดตาอยู่เลย รู้สึกว่าเราจะอยู่ในห้องหนึ่งของเจดีย์ แม่กับคุณตาคนนั้นนั่งหันหน้าเข้าหากัน ฉันนั่งอยู่ข้างๆแม่ ตรงหน้าพวกเรามีแผ่นกระดาษติดบนผืนผ้ายกทองวางคลี่อยู่ กระดาษนั้นยังว่างเปล่า คุณตาคนนั้นบอกให้ฉันพิมพ์ลายมือลงในกระดาษ โอโทเนะได้พิมพ์ลายมือใส่กระดาษนั้นใช่ไหม เสียงของโฮริอิเคโซสั่นเครือ ค่ะ ฉันหวาดกลัวมาก แต่แม่บอกให้ฉันพิมพ์ลายมือลงไป แม่เอาหมึกมาทาฝ่ามือ ฉันจำได้ว่าตัวเองพิมพ์ลายมือทั้งสองข้าง และลายนิ้วมือทั้งสิบนิ้วอย่างชัดเจนในกระดาษนั้น โอโทเนะเคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังบ้างหรือเปล่า ไม่เคยเล่าค่ะ เพราะแม่ห้ามไว้เด็ดขาดว่าห้ามบอกเรื่องนี้กับใครทั้งนั้น อีกอย่างหนึ่ง พอโตขึ้นฉันก็รู้สึกว่าเรื่องราวในตอนนั้นเหมือนกึ่งฝันกึ่งจริง ดูไม่น่าจะเป็นเรื่องจริงไปได้ ตอนนั้นโอโทเนะเดินทางมาจากโตเกียวกับแม่เพื่อมาที่นี่โดยเฉพาะใช่ไหม คิดว่าคงจะเป็นอย่างนั้นค่ะ แต่จำไม่ค่อยได้แล้ว ตอนนั้นพ่อเธอทำอะไรอยู่ พ่อยินดีให้เธอกับแม่เดินทางไปกับคุณทวดเกนโซหรือเปล่า จริงด้วย ตอนนั้นพ่อไม่อยู่บ้าน เป็นปีที่ญี่ปุ่นทำสงครามกับจีน พ่อถูกเกณฑ์ไปสงครามด้วย ปีที่รบกับจีนเป็นปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ก็แปลว่าตอนนั้นเธออายุหกขวบนะสิ เธอเกิดวันที่แปด เดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ใช่ไหม ใช่ คุณรู้ได้ยังไงคะ ถ้างั้นเธอคงจำเรื่องราวเก่ากว่านี้ไม่ได้สินะ ค่ะ ฉันจำได้แต่เรื่องพิมพ์ลายมือ จำได้ชัดเจนแค่เรื่องนี้เท่านั้น ส่วนเรื่องที่เกิดก่อนหน้าหรือหลังจากนั้นเหมือนกับมีหมอกหนาปกคลุมอยู่ แม่เธอเสียตอนเธออายุได้สิบสามปีใช่ไหม ตอนนั้นแม่สั่งเสียอะไรไว้หรือเปล่า ไม่มี ไม่ได้สั่งเสียอะไรไว้ค่ะ ตอนนั้นแม่คงไม่คิดว่าตัวเองจะตายหรอก อย่างนั้นเหรอ แล้วเธอเคยบอกว่าหลังจากนั้นครึ่งปี พ่อก็เสีย พ่อของเธอก็ไม่พูดถึงเรื่องนี้เลยหรือ พ่อคงไม่รู้เรื่องนี้ละมั้งคะ ถ้าพ่อรู้คงบอกคุณลุงอุเอซึงิไปแล้ว แสดงว่าแม่เธอไม่ได้บอกเรื่องนี้กับพ่อใช่ไหม คิดว่าคงเป็นอย่างนั้น ถึงแม้คุณทวดเกนโซจะสัญญาอะไรไว้กับแม่ก็เถอะ แต่ก็ไม่มีใครรู้แน่ชัด และยิ่งอดีตของคุณทวดเกนโซน่ากลัวเสียด้วย ที่บ้านซาตาเคะห้ามเอ่ยชื่อของคุณทวดด้วยซ้ำไป โอโทเนะ อยู่ดีๆ เขาก็หันมาทางฉัน ในแววตาของเขาเหมือนมีเปลวไฟลุกโชน เธอคิดว่าเรื่องนี้เป็นไง เรื่องที่คุณทวดเกนโซพิมพ์ลายมือกับลายนิ้วมือของเธอ เอาไว้น่ะ มาตอนนี้ฉันรู้สึกว่าพอจะเข้าใจความหมายของมันแล้ว ลายนิ้วมือเป็นสิ่งที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงชั่วชีวิต และคนที่มีลายนิ้วมือเหมือนกัน ไม่มีในโลกแน่นอน เพราะฉะนั้นคุณทวดทำอย่างนั้นก็เพื่อว่าวันหลังจะได้เอาไว้ใช้ยืนยันว่าเป็นฉันตัวจริงใช่ไหมคะ ต้องใช่แน่นอนอยู่แล้ว หรือพูดง่ายๆก็คือ คุณทวดเกนโซต้องการป้องกันไว้ เพื่อว่ามิยาโมโตะโอโทเนะสาวน้อยที่ท่านเลือกจะมีตัวปลอมมาสวมรอย ว่าแต่โอโทเนะ ค่ะ คุณทวดเกนโซ คิดหาทางป้องกันเรื่องของเธอเอาไว้อย่างดีแบบนี้ มีหรือจะละเลยไม่หาทางป้องกันให้กับทาคาโตชุนสกุ คนที่ท่านเลือกไว้อีกคนหนึ่ง ไม่หรอก ทาคาโตชุนสกุก็ถูกพาไปที่เจดีย์นั้นเหมือนเธอ เขาได้พิมพ์ลายมือสองข้าง และลายนิ้วมือสิบนิ้วในกระดาษม้วนเช่นกัน และกระดาษม้วนนั้นก็ยังคงอยู่ในที่ใดที่หนึ่งของเจดีย์นั่นแหละ เราต้องหากระดาษม้วนนั้นมาให้ได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เคโซใส่อารมณ์ในคำพูดรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เขารุกพรวดขึ้นยืนบนหญ้าแห้ง ราวกับความควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ คุณคะ คุณจะทำอะไรกับกระดาษม้วนนั้นหรือคะ แต่คำตอบของเขามีเพียงการกอดรัดและจูบอย่างรุนแรง เขากอดฉันเอาไว้แนบอกราวกับบาครั้ง และระดมจูบร้อนแรง ดังจะลุกเป็นไฟบนริมฝีปากฉัน หลังจากนั้นเราสองคนเดินคล้องแขนกันกลับไปทางเดิม เนื่องจากเขามีความเห็นว่าก่อนเราจะบุกเข้าไปยังจุดหมายปลายทาง เราจะต้องสืบเรื่องราวอย่างละเอียดรอบคอบเสียก่อน สี่สิบเจ็ด เจดีย์เรนเงะ โชคดีว่าห่างจากหมู่บ้านทาโซกาเระซึ่งเป็นที่ตั้งของเจดีย์สามเศียรไปราวสองกิโลเมตร มีบ่อน้ำพุร้อนชื่อซางิโนยุ เป็นบ่อน้ำพุสำหรับแช่ตัวเพื่อรักษาโรค แต่เงียบเหงาไม่ค่อยมีผู้คน ที่นั่นเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ในหุบเขาที่ห่างไกลความเจริญ อยู่ตรงชายแดนของที่ราบบันซู แน่นอนว่ารถไฟสายซันโยเข้ามาไม่ถึง หนำซ้ำหมู่บ้านนี้ยังอยู่ห่างจากรถไฟสายเล็กๆ ที่วิ่งเชื่อมระหว่างฮิเมจิกับซึยามะอีกด้วย ไม่ว่าจะมาจากสถานีไหนก็ต้องเดินทางด้วยรถยนต์อีกชั่วโมงกว่า เรานั่งรถบัสมาจากสถานีหนึ่งของรถไฟสายฮิเมสึ ไม่ว่าจะนั่งรถไปนานแค่ไหนก็ยังเห็นแต่ภูเขาสุดลูกหูลูกตา ฉันเติบโตในเมืองใหญ่จึงรู้สึกประหวั่นว่าในที่ห่างไกลขนาดนี้จะมีคนอาศัยอยู่หรือ เราปลอมตัวเป็นชาวโอซาก้าเพื่อเข้ามาพักที่โรงแรมของบ่อน้ำพุร้อนซางิโนยุ เขาลงชื่อในสมุดเข้าพักว่าฟุโรฮาชิเคอิจิมากับภรรยาชื่อทัตสึโกะ เขาบอกคนอื่นๆว่าตัวเองเป็นจิตรกรฝึกหัด ส่วนฉันผู้เป็นภรรยากำลังฝึกเขียนนวนิยายอยู่ เรื่องปลอมตัวเขาถนัดอยู่แล้ว เคโซแต่งตัวเหมือนพวกจิตรกรจริงๆ และพูดสำเนียงแบบชาวโอซาก้าได้อย่างไม่ผิดเพี้ยน ส่วนฉันเคยชอบพูดสำเนียงโอซาก้าอยู่พักหนึ่ง สมัยเรียนหนังสือในมหาวิทยาลัย เพราะอิทธิพลของนักศึกษาในคณะละครทาคาราสึกะ ฉันจึงพอพูดสำเนียงโอซาก้าได้เล็กน้อย แต่ก็เพียงประโยคสั้นๆเท่านั้น พวกเราปลอมตัวเป็นสองสามีภรรยาจิตรกรจากโอซาก้าแล้วเข้าพักในโรงแรมได้โดยคนอื่นไม่สงสัย ที่เขาเลือกอาชีพจิตรกรนั้นเป็นการดี เนื่องจากจิตรกรไปป้วนเปี้ยนแถวเจดีย์สามเศียรได้โดยไม่เป็นที่ผิดสังเกต เพราะทุกคนคิดว่าจะไปสเก็ตภาพเจดีย์นั้น ในเย็นวันที่เราเห็นเจดีย์สามเศียรจากที่ไกลเป็นครั้งแรก เคโซหลอกถามความลับจากสาวใช้ที่มาเสิร์ฟอาหารในตอนเย็นว่า พี่สาวชื่ออะไรจ๊ะ ชื่อคิโยะจ้ะ อ๋อ คิโยะหรือ ชื่อเพราะนะ เออ คิโยะจ๊ะ ที่นี่เงียบมากเลยนะ ไม่มีแขกอื่นอีกหรือ ตอนนี้เป็นช่วงหมดหน้าไรนา ฉันคิดว่าจะมีแขกคึกคักเสียอีก แต่เงียบกว่าที่คาดไว้นะ จ้า ก่อนหน้านี้ไม่กี่วันยังมีแขกอยู่เยอะแยะ แต่ตอนนี้ใกล้ถึงปีใหม่แบบดั้งเดิมแล้วนะสิ ทุกคนก็เลยกลับบ้าน หลังปีใหม่แล้วก็คงมากันใหม่ละจ้า แห่กันมาล้นโรงแรมเลยหรือเปล่า ไม่ถึงกับแห่กันมาหรอก เศรษฐกิจไม่ดี เงินฝืดน่ะ เลยไม่มีแขกมากเหมือนเมื่อก่อนแล้วแหละ ที่โอซาก้าเราเป็นยังไง เศรษฐกิจดีไหม ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ได้เรื่องเลย ไปไหนก็ได้ยินแต่เรื่องล้มละลาย ยึดทรัพย์ มีแต่เรื่องร้ายๆ ไม่มีอะไรน่าพูดถึงเลย ฉันค่อยๆใช้ตะเกียบตักอาหารใส่ปาก พยายามสะกดกลั้นไม่หัวเราะท่าทางตลกๆของเขา วิธีการพูดแบบใส่อารมณ์จนบางครั้ง มีเม็ดข้าวหลุดออกมาจากปากของเคโซ ช่างดูเหมือนชาวโอซาก้าหัวดื้อ และไม่มีมารยาทเหลือเกิน แต่คุณก็ยังดีนะ ยังได้พาเมียสาวสวยมาเที่ยวบ่อน้ำพุร้อน แถมวาดรูปได้ด้วย อ๋อ พ่อฉันมีมรดกเหลือไว้นิดหน่อย แต่สุรุ่ยสุร่ายมากนักก็ไม่ได้หรอกนะ เราเลยหาที่พักไม่แพงนัก จนมาเจอที่นี่เขาไงล่ะ คิโยะ ฉันจะเล่าอะไรให้ฟัง เมียฉันนะเก่งใช้ย่อยเลยนะ เก่งทางไหนหรือจ๊ะ เมียฉันเป็นนักเขียนนวนิยาย โอ้โห ฉันอายหน้าแดง เขาเลยยิ่งแกล้งใหญ่ ที่บอกว่าเป็นนักเขียนน่ะ ยังเป็นแค่ฝึกหัดหรอกนะ แต่อนาคตไกลเชียว เมียฉันอยากหาที่เงียบๆเขียนนิยาย ที่เขียนค้างอยู่ให้จบ เราถึงมาที่นี่ไง ฉันแค่มาเป็นเพื่อนเท่านั้นแหละ โอ้ เขาต้องรู้แน่ว่าฉันเขียนบันทึกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในคดีนี้ ฉันเริ่มเขียนบันทึกหลังหนีรอดจากปากเหยี่ยวปากกาจากบ้านเช่าที่เอโดกาวะ แล้วมาซ่อนตัวอยู่ในห้องชั้นสองของร้านอาหารที่ซูรุมากิโจ หลังจากอาการบาดเจ็บที่ศีรษะและแขนของเคโซดีขึ้น เขาก็เริ่มออกนอกบ้านบ่อยขึ้น ฉันจึงเขียนบันทึกเหตุการณ์น่ากลัวนี้ เพื่อคลายเหงาเวลาเขาไม่อยู่ ฉันนำบันทึกต้นฉบับมาที่โรงแรมแห่งนี้ด้วย ตั้งใจว่าถ้าทำได้จะเรียบเรียงบันทึกที่เขียนไว้เป็นช่วงๆให้เสร็จ เขาต้องรู้เรื่องนี้ด้วยเป็นแน่ แต่คงยังไม่ได้อ่าน ถ้าได้อ่านเขาจะทำหน้ายังไงหนอ เพราะว่าในบันทึกนี้ฉันเรียกเขาว่าคนชั่วมาตลอด แต่ว่าพนักงานโรงแรมไม่รู้ตื้นลึกหนาบางของเรื่องนี้ จึงได้แต่ทำตาโตถามว่า คุณผู้หญิงเขียนนิยายแนวไหนหรือจ๊ะ ฉันก็ไม่รู้หรอกจ้ะคิโยะ เพราะเมียไม่ยอมให้ฉันอ่าน แต่ฉันก็พอเดาเรื่องได้นะ ว่าคงเขียนถึงฉันในทางเสียๆให้หายแน่ แหม <laughs> ไม่ขำนะคิโยะ ไอเราหรือก็ทุ่มเทแรงกายถวายชีวิตรับใช้เมีย แต่เมียกลับเรียกฉันว่าคนชั่ว คนเลวเสียนี่ น่าสงสารไหมล่ะ แหม ไม่จริงหรอก ใช่ไหมจ๊ะ คุณผู้หญิง ไม่เอาแล้ว เลิกพูดเรื่องนี้กันดีกว่า พูดเรื่องเขียนนิยายแล้วเมียฉันเขาเขิน ว่าแต่คิโยะ ถึงแถวนี้อยู่ห่างไกล แต่ก็พอมีคนจากเมืองใหญ่ที่ชอบความแปลกอย่างพวกเราสองคนมาเที่ยวบ้างเหมือนกันใช่ไหม อืม ไม่ค่อยจะมีหรอกนะ แล้วหมู่นี้ล่ะ ที่บ่อน้ำพุร้อนซูรุโนยุ พอจะมีแขกจากในเมืองมาเที่ยวบ้างไหม เคโซกำลังหลอกถามเรื่องของฟุโรซากะ ชิโร่กับพรรคพวกนั่นเอง ถ้าพวกนั้นรู้ว่ารูปเจดีย์สามเศียรหายไป ฟุโรซากะชิโร่คงมาสืบหาเบาะแสแถวนี้แน่นอน เคโซเป็นห่วงเรื่องนี้ คิดดูก่อนนะ หมู่นี้ฉันไม่ได้ยินว่ามีแขกมาจากในเมืองเลย ทำไมหรือจ๊ะ ไม่มีอะไรหรอก คือว่าพรุ่งนี้เราจะไปสเก็ตภาพแถวนี้ เลยไม่อยากให้คนจากในเมืองมาเห็นตอนกำลังวาดรูป เพราะว่าฝีมือยังไม่เข้าขั้นจะอวดใครนะ อ๋อ อย่างนั้นเหรอ คุณผู้ชายมีที่ถูกใจอยากวาดรูปไหมละจ๊ะ เมื่อตะกี้ตอนไปเดินเล่นกับเมีย ฉันเห็นเจดีย์หน้าตาประหลาดอยู่แห่งหนึ่ง นั่นเจดีย์อะไรหรือ อ๋อ เจดีย์เรนเงะ ชื่อเจดีย์เรนเงะหรือ เจดีย์นั้นมีภูเขาเป็นฉากหลัง ฉันเลยว่าจะลองวาดดู คงไม่มีใครว่าหรอกนะ ไม่มีใครว่าหรอกจ้า เจดีย์นั้นมีคนอยู่ไหม มีพระชื่อพระโฮเนน อายุราวๆห้าสิบห้า ห้าสิบหก อยู่ที่นั่นรูปเดียว ก่อนหน้านี้มีลูกศิษย์หนุ่มอยู่คนหนึ่ง แต่ไม่รู้หายไปไหนมาปีหนึ่งแล้ว เจดีย์นั้นมีประวัติยังไงหรือ น่าประหลาดนะ ที่มีเจดีย์ตั้งอยู่ในที่แปลกๆอย่างนั้น แขกจากในเมืองทุกคนก็พูดแบบนี้แหละ ได้ยินว่าสมัยก่อนตรงนั้นเป็นที่ประหารนักโทษ ทางด้านโน้นมีเมืองเล็กๆ ชื่อคาวาซากิ ภายหลังมีการสร้างทางรถไฟห่างออกมา คาวาซากิจึงซบเซาไปโข แต่เมื่อก่อนที่นั้นเจริญมาก เพราะอยู่ใกล้ปราสาทเจ้าเมือง หลังจากเข้าสู่สมัยเมจิ มีคนบอกว่าพบแร่เงินที่โทริโนสึยามะ ทำให้พวกนักขุดเงินหลั่งไหลเข้ามากันใหญ่ คาวาซากิเจริญมากอยู่พักหนึ่ง แต่แล้วเรื่องเหมืองเงินก็เป็นเพียงแค่ความฝัน ต่อมามีการสร้างทางรถไฟที่เมืองอื่น คาวาซากิเลยซบเซาไป แต่สมัยที่เมืองนี้เจริญ แถวเจดีย์เลนเงะเคยเป็นที่ประหารนักโทษ พอเข้าสมัยโชวะ มีคนคิดแปลกๆ ออกเงินสร้างเจดีย์เอาไว้ที่นั่น แถมยังกว้านซื้อที่ดินไว้เยอะแยะให้เป็นเขตวัด แต่หลังสงครามมีการปฏิรูปที่ดิน พื้นที่วัดส่วนใหญ่เลยถูกแบ่งออกไป พระโฮเนนคงมีชีวิตลำบากขึ้น ถึงปล่อยให้เจดีย์ทรุดโทรม แถมเมื่อหนึ่งปีก่อน ลูกศิษย์คนเดียวก็มาหนีไปเสียอีก พระโฮเนนเลยยิ่งตัดขาดจากโลกภายนอก ไม่สุงสิงกับใคร เพราะฉะนั้นคุณผู้ชายจะไปว่ารูปก็ไม่เป็นไรหรอก แต่อย่าไปขวางหูขวางตาพระโฮเนนก็แล้วกัน เพราะว่าท่านนิสัยไม่เหมือนใคร คิโยะเล่าให้ฟังโดยที่เราไม่ต้องถาม ทำให้เราพอจะรู้ความเป็นไปในระยะหลังของเจดีย์สามเศียรขึ้นมาบ้างเล็กน้อย สี่สิบแปด พระโฮเนน เอาละ เรื่องราวจนถึงเจดีย์เรนเงะเป็นบันทึกที่เขียนไว้ในช่วงเกิดคดี แล้วเอามาเขียนใหม่ให้เป็นเรื่องต่อเนื่องกันระหว่างฉันเข้าพักในโรงแรมที่บ่อน้ำพุร้อนซางิโนยุ ตอนนั้นฉันมีลางสังหรณ์ว่าจะเกิดเรื่องขึ้นที่เจดีย์สามเศียร ฉันหวังว่าถ้าเกิดเรื่องร้ายขึ้นกับตัวเอง จะได้มีคนรู้ว่าชีวิตของผู้หญิงชื่อมิยาโมโตะโอโทเนะตกต่ำลงมาได้อย่างไร ฉันจึงพยายามบรรยายทุกเรื่องแบบตรงไปตรงมา รวมถึงความรู้สึกของตัวเองให้ตรงตามความจริงมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ หรืออีกนัยหนึ่งคือ ฉันตั้งใจว่าจะให้บันทึกนี้เป็นพินัยกรรมของฉันนั่นเอง แต่ถึงกระนั้น ฉันก็ยังมีชีวิตอยู่เป็นปกติ เมื่อเหตุการณ์ประหนึ่งฝันร้ายได้ผ่านพ้นไปแล้ว ฉันก็ยังจับปากกาเขียนบันทึกต่อไป ความจริงแล้ว ฉันไม่อยากเขียนเรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังจากนี้เลย เพราะมันโหดร้ายเกินไปสำหรับฉัน แต่คนที่สั่งให้ฉันทำสิ่งโหดร้ายนี้ไม่ใช่ใครอื่น เขาคือคินดาอิจิโคสุเกะนั่นเอง คินดาอิจิโคสุเกะบอกฉันว่า ไหนๆก็อุตส่าห์เขียนมาขนาดนี้แล้ว คุณหนูไม่ควรจะเลิกกลางคัน ทำเช่นนั้นจะไม่ดีกับเขาคนนั้นด้วยนะครับ ถูกอย่างที่คินดาอิจิโคสุเกะพูด ฉันควรเขียนบันทึกต่อจนถึงตอนอวสานเพื่อเป็นการไถ่โทษความไม่รู้ของตัวเอง ฉันจะพยายามทำให้ตัวเองหายหดหู่โดยปลุกความกล้าหาญของตนขึ้นมาเพื่อเขียนบันทึกนี้ต่อไป เอาละวันต่อมาหลังจากเรามาถึงบ่อน้ำพุร้อนซางิโนยุ โชคดีว่าวันนั้นอากาศดีมาก เคโซจึงแบกขาตั้งวาดรูปกับผ้าใบออกไปข้างนอกแต่เช้า ก่อนไปเขาสั่งไว้ว่า เมียจ๋าช่วยเอาอาหารมาส่งด้วยนะจ๊ะ วันนี้อากาศอบอุ่น เราไปกินข้าวกันแถวทุ่งหญ้าสักแห่งดีไหม ได้ค่ะ เออ จะให้เอาไปส่งที่ไหนดีล่ะ ฉันตอบด้วยสำเนียงโอซาก้าแปลงๆ เพราะคิโยะอยู่ข้างๆ ฉันจะอยู่แถวเจดีย์เลนเงะนั่นแหละ คิโยะช่วยพาเมียฉันไปหน่อยได้ไหม ได้จ้า ฉันจะไปเป็นเพื่อนคุณผู้หญิง เอาข้าวไปส่งตอนเที่ยงตรงนั้นเลยจ้า ขอบใจนะ ว่าแล้วเคโซก็ออกไป หลังจากนั้นฉันขังตัวเองอยู่ในห้องเพื่อเขียนนิยายของฉันต่อ โดยวิธีนี้ฉันจึงได้ทั้งหลบสายตาอยากรู้อยากเห็นของคิโยะและได้ทั้งเขียนพินัยกรรมของตัวเองด้วย เมื่อเลยห้าโมงเช้าคิโยะมาพร้อมกับกล่องอาหารเพื่อชวนฉันออกไป ฉันจึงเก็บต้นฉบับลงในกระเป๋าเดินทาง ใส่กุญแจกระเป๋าแล้วออกไปข้างนอก ระหว่างทางคิโยะเพียงซักไซ้เรื่องความสัมพันธ์ของเราสามีภรรยา ดูเหมือนคู่สามีจิตรกรกับภรรยานักเขียนจะทำให้เธอสนใจอยากรู้เหลือเกิน ฉันเลยต้องพยายามแสดงบทภรรยาสาวขี้อายให้แนบเนียนสุดความสามารถ เพราะกลัวว่าถ้าพูดอะไรมากกว่าใช่จ้ะหรือไม่หรอกจ้ะ แล้วคิโยะจะจับได้ว่าสำเนียงโอซาก้าของฉันนั้นปลอม เมื่อมาถึงยอดเขาทาโซกาเระที่ฉันเพิ่งมากับเคโซเมื่อวันก่อน คิโยะก็บอกฉันว่า คุณผู้ชายอยู่ทางโน้นจ้า ฉันมองตามไปก็เห็นเคโซกางขาตั้งวางผ้าใบอยู่ห่างจากเจดีย์สามเศียรประมาณร้อยเมตร เขากำลังจะรดปลายพู่กันวาดรูปด้วยท่าทางสบายๆ ข้างๆเขามีคนลักษณะคล้ายพระยืนถือไม้เท้าอยู่ ชายคนนั้นแต่งกายด้วยเสื้อผ้าสีดำ สวมหมวกคลุมศีรษะไว้ คนนั้นใครน่ะ พระโฮเนนหรือ ใช่แล้วจ้า ใช่ ถ้าพระโฮเนนยืนอยู่ด้วย ฉันก็ขอตัวกลับตรงนี้แล้วนะ อ้าว ทำไมล่ะ วันก่อนฉันทำพระโกรธมาก ฉันไปก่อนนะคุณผู้หญิง กล่องข้าวอยู่นี่จ้า คิโยะยัดกล่องข้าวใส่มือฉัน แล้วรีบร้อนหนีกลับไป ฉันจึงเดินเข้าไปหาเขาคนเดียว เมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าคนเข้าไปใกล้ ชายทั้งสองก็หันมามอง อ้าว ทัตสึโกะมาแล้วหรือ คิโยะไปไหนแล้วล่ะ คิโยะมาด้วยกันจนเกือบถึงที่นี่ แต่กลับไปแล้ว อืม นางนั้นคงกลัวข้าละมัง อ๋อ ทัตสึโกะ นี่คือพระโฮเนนน่ะ ท่านใจดีกับฉันมาก ท่านครับ นี่ทัตสึโกะ ภรรยาผมที่เล่าถึงเมื่อตะกี้ครับ สวัสดีค่ะท่าน ฉันก้มศีรษะคำนับ พระโฮเนนจ้องหน้าฉันเขม็งแบบคนแก่ทั่วไปที่ไม่ค่อยเกรงใจใคร พลางพูดว่า โอ้โห เมียสวยขนาดนี้เชียวหรือ มีน่าล่ะ ผัวถึงได้ภูมิใจ เอามาเล่าเสียนักหนา ขอโทษที อาตมาชื่อโฮเนน พระโฮเนนมีผิวพรรณสดใส ผิดกับผู้สูงวัยทั่วไป ไว้เคราสีขาวยาวถึงหน้าอก สวมหมวกคลุมศีรษะที่โกนจนเกลี้ยง อย่าล้อเล่นสิครับ เมียผมยิ่งขี้อายอยู่ด้วย งั้นหรือ ขอโทษ ขอโทษ ว่าแต่ว่าคุณนาย สามีคุณนายวาดรูปเก่งนะ ก็เป็นช่างเขียนนี่นะ ต้องเก่งอยู่แล้ว พอได้ยินพระโฮเนนพูด ฉันก็อ้อมไปด้านหลังเคโซ เหลือบมองผ้าใบอย่างไม่ให้เป็นที่สังเกต ทันใดนั้นฉันถึงกับกลั้นหายใจ บนผืนผ้าใบนั้นปรากฏภาพสเก็ตรูปเจดีย์สามเศียรอย่างสวยงาม